Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะพบกันกับน้องดานะคะที่ช่อง YouTube Ford By ดานั่นเองค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กับตัวรถ4ประตูที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งเลยค่ะคือตัวรุ่น XLS นั่นเองค่ะคันนี้นะคะมาพร้อมกับแคมเปญโปรโมชั่นนะคะราคารถเหลือเพียง 799,000 บาทเท่านั้นค่ะหรือพี่ๆจะเลือกเป็นแคมเปญแบบดอกเบี้ย 0.99% พร้อมฟรีชุดแต่งเต็มนะคะหรือว่าจะเลือกเป็นแบบดอกเบี้ย 0% เลยหรืออีกแคมเปญหนึ่งนะคะออกรถเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 29,000 บาทเท่านั้นค่ะคันนี้นะคะตกแต่งชุดแต่งเหล็กรอบคันมารับชมกันว่าคันนี้มีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมกันมาบ้างจะบอกว่าเต็มทุกส่วนเลยนะคะคันนี้ถ้าลูกค้าชื่นชอบชุดแต่งที่เป็นแบบเหล็กนะคันนี้น้องดาจัดให้ทั้งหมดเลยค่ะมาเริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะในส่วนของตัวกระจังหน้าด้านหน้าค่ะอันนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้านะคะของตัวกระจังหน้า Landon One นั่นเองค่ะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ King Series นะคะคันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้า FORD ที่เป็นทำสีดำนะคะตัดด้วยกับขอบสีแดงนั่นเองแล้วก็ไฟมินิบาร์ด้านบนสีส้มค่ะ ในส่วนของตัวไฟ LED ด้านข้างนะคะก็จะเป็นชุดแต่งนะคะเหมือนของตัวรุ่น ตัว LED ที่เป็นตัวซีกนั่นเองนะคะเป็นไฟแบบ C-Cam นะคะพร้อมกับตัวโคมไฟ LED Multi Reflector นะคะใช้งานควบคู่กับไฟหน้าออโต้นั่นเองค่ะมาพร้อมกับชุดครอบไฟหน้าแบบนี้เลยนะคะแล้วกันชนหน้าเหล็กคันนี้ค่ะยอดฮิตเหมือนกันนะคะอันนี้นะเราติดเป็นกันชนหน้าเหล็กของ Outlander นะคะอันนี้นะก็จะมีในส่วนของตัวไฟ LED นะคะติดมาให้แล้วทั้งตัดหมอกนะคะแล้วก็ไฟ ตัดหมอกมาให้นะคะแล้วก็ไฟ LED ด้านหน้านะในส่วนของตัวด้านล่างค่ะมีติดกันแข็งเหล็กให้ด้วยนะคะเพิ่มเติมกันเข้ามาเลยนะ เราหลอกกันในส่วนของตัวด้านบนต่อเลยค่ะด้านบนเป็นสกู๊ปทรงฟิกขนาดใหญ่ทำสี two-tone เดียวกับตัวรถดำเงาตัดกับดำเงาตัดกับสีแดงแบบนี้เลยค่ะโลโก้มาเลือกเป็นแบบมัสแตงนั่นเองติดตั้งอะคริลิกปั๊มนูนที่หน้าฝากระโปรงเป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะเป็นไงบ้างคะชุดเหล็กด้านหน้าดูลงตัวและสวยมากๆเลยเดี๋ยวเรามารับชมด้านข้างตัวรถกันต่อเลยค่ะด้านข้างตัวรถค่ะประกอบด้วยคิ้วล้อเป็นแบบตัวเหมือนตัวคิ้วล้อหมุดขนาด6นิ้วค่ะจับคู่กับตัวแม็กยางขอบ20ตัวนี้นะคะก็จะเป็นลาย ก้านคู่นะพี่ๆตัวนี้จะเป็นสีดำ gloss black ตัดด้วยกับสีแดงแบบนี้เลยนะคะของ Mac Oasis ล้อแม็กขอบ20จับคู่กับตัวยางดีเซนตินะคะสเปคยาง 275/55 R20 รถคันนี้น้องดาทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนกนะคะของ ปีกนกของไฮเอ็นค่ะพี่ๆแล้วก็ มีใส่ลูกหมากกันโคลงไปด้วยนะแล้วก็ยกด้านหน้า2นิ้วให้ด้วยแล้วก็ด้านหลัง2นิ้วด้วยค่ะ จานเบรกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร รถคันนี้เราเป็นตัว 2025 รองรับยูโรไฟให้กับพี่ๆเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ แล้วคันนี้จะไม่พลาดเลยเพราะว่าเป็นลายยอดฮิต ลายม้าทะยานแบบนี้รอบคันเลยค่ะพี่ๆ ติดสติกเกอร์เป็นสีแดงนะคะ ทั้งคันเลยตัดกับสีตัวรถนั่นเอง สายบันไดข้างค่ะ เป็นบันไดช่างของ TWI เป็นบันไดแบบเหล็ก สีดำตัดกับสีแดงพร้อมกับไฟ LED เช่นกันค่ะ ในส่วนของตัวด้านบนค่ะราวหลังคาทรงสปอร์ตนะคะ เป็นสีดำด้านนะ แล้วก็ด้านท้ายตัวรถเป็นอีกทรงหนึ่งยอดฮิตเหมือนกัน เป็นตัว roll bar เหล็กของ Outlander ทรง Hunter นั่นเองค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือตัวลายปืนกลค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟด้านท้ายที่เป็นไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 และก็ไฟถอย LED มาให้แบบครบทั้งหมดแล้วด้วยค่ะกันชนท้ายนะคะ ด้านหลังเราเปลี่ยนกันชนท้ายเป็นแบบกันชนท้ายเหล็กของ Outlander เช่นกันพร้อมกับห่วงโอเมก้านะคะห่วงลากกอล์ฟห่วงโอเมก้าทั้งสองฝั่ง และก็ไฟท้าย LED ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านบนติดอะคริลิกปั๊มนูนคำว่า Ranger สีแดงค่ะพี่ๆแบบนี้เลยกาบท้ายเป็นแบบตัวนูนนะคะทำฟอนต์สีแดงตัดกับขอบสีดำแบบนี้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะด้านท้ายก็ดูตกแต่งชุดแต่งเหล็ก รอบคันแบบนี้ถ้าพี่ๆชื่นชอบตัวรถ XLS นะ เนี่ยจะบอกว่าตอบโจทย์มากๆเลย แล้วน้องดาติดตั้งไฟท้าย Full LED เหมือนตัวรุ่น Raptor เต็มระบบให้แบบนี้ด้วยนะคะ รอบๆคัน ถ้าตกแต่งออกมาก็จะดูสวยลงตัวกันแบบนี้เลยค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่สนใจออกรถ 4 ประตูในราคาพิเศษตอนนี้นะคะ รีบจับจองกันเลยส่วนลด 125,000 บาท เหลือเพียง 799,000 บาทเท่านั้นค่ะ หรือจะเลือกเป็นฟรีชุดแต่งเต็มแบบคันนี้นะคะ เลือกกันมาได้เลยอยากได้แบบไหนติดต่อกันเข้ามาหาน้องดาตามเบอร์ด้านล่าง 084 084 9644 ค่ะ น้องดามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่หน้าบ้านฟรี แล้วก็นำรถตกแต่งหล่อๆแบบนี้ส่งให้ฟรีทุกจังหวัดทั่วประเทศด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฟอร์ด By ดาด้วยเราไว้เจอกันในคลิปหน้าว่าจะรีวิวรถคันไหนตกแต่งหล่อๆและ FC คันไหนชื่นชอบแบบไหนก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ